ตอนที่ ห้า ทางแยก สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ชุนเดอร์ล็อก ฮอลแลนด์ หลังจากผ่านภารกิจในปฏิบัติการมาร์เก็ตการ์เด้นมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า กันยายนเดือนที่แล้ว ถึงแม้ว่าปฏิบัติการนั้นจะล้มเหลวไปอย่างไม่เป็นท่า สัมพันธมิตรยังไม่สามารถบุกเข้าประเทศเยอรมันได้ แต่ถึงอย่างนั้นสัมพันธมิตรเนี่ยก็ยังไม่ได้ถอดใจนะครับ ถ้านับตั้งแต่ดีเดย์จนถึงตอนนี้ก็นับว่าสัมพันธมิตรเนี่ยสามารถรุกคืบมาได้ไกลโขอยู่นะครับ แต่หลังจากปฏิบัติการมาร์เก็ตการ์เด้นเป็นต้นไปนี้การรุกคืบของสัมพันธมิตรเนี่ยก็จะค่อยๆช้าลงอย่างมีนัยยะสำคัญไล่ตั้งแต่การขาดเสบียง ทหารพลสำรองหน้าใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ในการรบได้ถูกส่งเข้ามา การขาดแคลนอุปกรณ์หรือยุทโธปกรณ์ในการรบ รวมไปถึงสภาพอากาศที่มันก็ไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับ และยิ่งเข้าใกล้ชายแดนเยอรมันมากเท่าไร แนวป้องกันของเยอรมันก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น นั่นทำให้ในช่วงเวลานี้นะครับ การบุกของสัมพันธมิตรเนี่ยก็จะดูช้าๆลงไปนั่นเอง ร้อยเอกวินเทอร์สและกองพันของเขาได้ปักหลักอยู่ที่เมืองชุนเดอร์ล็อก ซึ่งเมืองนี้เนี่ยก็อยู่ทางใต้ของเมืองอาร์นเฮมมานิดหน่อยนะครับ ผู้กองวินเทอร์สและผู้กองนิกถูกผู้พันซิงค์เรียกตัวมาที่ศูนย์บัญชาการ พร้อมกับผู้หมวดไฮลีเกอร์ที่รออยู่ก่อนแล้ว ซึ่งพอทั้งสองคนมาถึงเนี่ยผู้พันซิงค์ก็ได้เรียกผู้กองนิกและก็ผู้หมวดไฮลีเกอร์ให้ไปประชุมวางแผน ทหารพลร่มอังกฤษตายที่อาร์นเฮม แปดพัน นายในมาร์เก็ตการ์เด้น ดังนั้นแล้วผู้พันโดบี้ของทางฝ่ายอังกฤษก็เลยได้มาประสานงานขอความช่วยเหลือจากเรา เรื่องของเรื่องก็คือมีทหารอังกฤษจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ นายตกค้างอยู่ที่อาร์นเฮม พวกเขาถูกหน่วยต่อต้านเยอรมันของฮอลแลนด์ช่วยเอาไว้ได้ แต่การจะออกจากเมืองหรือถอนกำลังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาต้องการกองกำลังจากเราไปช่วยและพามาที่นี่ซึ่งผู้พันโดบี้เนี่ยก็ได้วางแผนต่อไปนะครับ และภารกิจในการช่วยเหลือทหารอังกฤษ หนึ่งร้อยสี่สิบ นายนี้ก็จะถูกเรียกว่าปฏิบัติการเปกาซัส ซึ่งเมื่อวางแผนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้พันสเตรเยอร์เนี่ยก็ได้มาทวงรายงานปฏิบัติการมาร์เก็ตการ์เด้นจากผู้กองวินเทอร์ส แล้วก็รายงานอื่นๆที่เขายังไม่ได้ทำส่งเลยนะครับ ทำไมคุณถึงไม่ทำมาส่งผมล่ะผู้กอง รวมไปถึงผู้พันซิงค์เองก็ได้มาทวงรายงานวันที่ ห้า ตุลาคมเหมือนกันเรียกได้ว่าเมื่อเป็นนายทหารยศที่สูงขึ้นไปงานในสนามรบเนี่ยก็จะค่อยๆน้อยลงนะครับ แต่ทว่างานในเอกสารก็กลับเพิ่มขึ้นไปซะอย่างนั้น ซึ่งในเวลาต่อมานะครับ ผู้กองวินเทอร์สเนี่ยก็ได้มาเริ่มเขียนรายงานเพื่อส่งผู้พัน โดยใช้เครื่องพิมพ์ดีที่นายทหารทุกคนจะต้องมีไว้ที่โต๊ะอยู่แล้ว กองร้อยอีซี่การปฏิบัติการรบในวันที่ ห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ซึ่งภาพที่เราจะได้เห็นหลังไปจากนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวในรายงานของผู้หมวดวินเทอร์สนั่นเองนะครับ หลังจากปฏิบัติการ Market Garden ได้สิ้นสุดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา เวลาในหนังปัจจุบันนี้ก็คือวันที่ ห้า ตุลาคม นั่นหมายความว่านี่ก็ได้ผ่านไปถึง สิบ วันแล้วนะครับ และถึงแม้ว่าปฏิบัติการจะล้มเหลว แต่สัมพันธมิตรก็ยังคงพยายามที่จะบุกต่อไป กองร้อยอีซี่เนี่ยได้เดินทางมาถึงถนนสี่แยกแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็เหมือนจะมีเขื่อนอะไรสักอย่างอยู่ไกลๆ น่าจะเป็นเขื่อนที่สามารถข้ามไปที่อีกฝั่งของแม่น้ำไรน์ได้ กองทัพเยอรมันในตอนนี้เนี่ยกำลังล่าถอยนะครับ แต่ก็ยังไม่ทันจะได้ข้ามแม่น้ำเลย กองร้อยอีซี่เนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมื่อกองร้อยอีซี่เดินทางมาถึงก็ได้เกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือดตั้งแต่เวลากลางคืนไปจนถึงในช่วงเช้าของวันต่อมาร้อยเอกวินเทอร์สได้นำทหารของเขาเข้ายิงต่อสู้กับศัตรูอย่างห้าวหาญบวกกับมี air support จากกองทัพอากาศที่ยิงปืนใหญ่มาสนับสนุนด้วยท้ายแล้วกองร้อยอีซี่เนี่ยก็สามารถจัดการทหารเยอรมันกองร้อยนี้ไปได้อย่างสวยงามพวกเขาสามารถจับเชลยเยอรมันได้จำนวนหนึ่งพลทหารเว็บสเตอร์ได้รับบาดเจ็บที่ขาคาดว่าเขาอาจจะต้องกลับบ้านก่อนใครเพื่อนและพวกเขาเนี่ยก็ได้สูญเสียดุกแมนไปหนึ่งคนซึ่งดุกแมนเนี่ยก็คือคนนี้นะครับกองร้อยอีซี่นั้นได้รับบาดเจ็บทั้งหมด ยี่สิบสอง คนและสูญเสียทหารไปหนึ่งคนก็คือดุกแมนส่วนเยอรมันหน่วย เอส เอส สองกองร้อยถูกตีแตกบาดเจ็บประมาณหนึ่งร้อยคนและตายประมาณห้าสิบคนซึ่งด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมนี้นะครับก็ทำให้ผู้พันสิงห์เนี่ยได้เข้ามาทาบทามผู้กองวินเทอร์สเขาถามผู้กองขึ้นมาว่าคุณอยากจะคุมกองพันบ้างไหมซึ่งผู้กองวินเทอร์สในตอนแรกเนี่ยก็ยังอึ้งๆอยู่เลยนะครับเขาเนี่ยได้ถามผู้พันสิงห์กลับไปว่าแล้วใครจะมาคุมกองร้อยอีซี่แทนผมล่ะผู้พันสิงห์บอกว่าผู้หมวดมูสไฮลิเกอร์ หลังจากนั้นฝนเนี่ยก็ได้ตกลงมาเฉยเลยถ้าได้ยินเสียงฝนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับภาพเนี่ยได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันซึ่งหนังเนี่ยก็จะได้ให้เราเห็นเลยนะครับว่าผู้กองวินเทอร์สเนี่ยได้มีทหารรับใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวที่จะเลื่อนยศเป็นพันตรีแต่ทว่าในตอนนี้เนี่ยเนื่องด้วยสถานการณ์ในแนวหน้าที่มันยังคงวุ่นวายอยู่การเลื่อนยศเนี่ยมันก็เลยยังไม่เกิดขึ้นนะครับโดยผู้กองวินเทอร์สเนี่ยได้ขึ้นไปเป็นรองผู้บังคับการกองพันรองจากพันเอกสเตรเยอร์ที่เพิ่งจะเลื่อนยศขึ้นไปผู้กองนิสได้พาผู้หมวดไฮลิเกอร์ผู้บังคับการกองร้อยอีซี่คนใหม่มาพบกับผู้หมวดวินเทอร์สซึ่งหลังจากที่ผมได้ฟังประโยคสนทนาของพวกเขาอะนะครับก็ดูจะเป็นที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะแต่สำหรับคนดูอย่างเราๆผู้หมวดไฮลิเกอร์เขาคือตัวละครใหม่ที่มาที่ไปเนี่ยถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูช่องของครูเบนแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผู้หมวดไฮลิเกอร์เนี่ยเขาเป็นนายทหารยศร้อยโทที่เพิ่งถูกย้ายมาใหม่แล้วก็ได้เป็นผู้บังคับการกองร้อยอีซี่แทนผู้กองวินเทอร์สนี่แหละนะครับซึ่งการพูดคุยนี้ก็ดูเหมือนผู้หมวดวินเทอร์สเนี่ยจะยังเป็นห่วงกองร้อยอีซี่มากๆเลยนะครับเป็นห่วงในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงไม่เชื่อมือผู้หมวดไฮลิเกอร์แต่อย่างใดแต่เป็นการเป็นห่วงที่แบบว่ามันโหวงโหวงนะครับความผูกพันกับพวกทหารที่อยู่ด้วยกันมานานมันก็ยังมีอยู่แต่ผู้กองนิกส์เนี่ยก็บอกว่า ดิกกองร้อยอีซี่นะอยู่กับคนเก่งแล้วนายไม่ต้องเป็นห่วงหรอกซึ่งผู้กองวินเทอร์สก็บอกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับกองร้อยอีซี่นายบอกให้ฉันรู้ด้วยนะ หลังจากนั้นในเวลาต่อมาผู้หมวดไฮลิเกอร์เนี่ยก็ได้นำกองร้อยอีซี่เข้าทำภารกิจแรกกันนะครับซึ่งมันก็คือปฏิบัติการเปกาซัสนั่นเองปฏิบัติการช่วยเหลือทหารอังกฤษที่ตกค้างในวงล้อมของเยอรมันจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบนายซึ่งผู้หมวดไฮลิเกอร์นั้นก็ทำผลงานแรกของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะกองร้อยอีซี่เนี่ยสามารถช่วยเหลือทหารอังกฤษได้สำเร็จงานฉลองเล็กๆได้ถูกจัดขึ้นในบริเวณค่าย มูสไฮลิเกอร์และพลร่มหนึ่งศูนย์หนึ่งอเมริกันได้ช่วยเหลือพวกเราเป็นอย่างมากพวกเขานำเรากลับมาได้และเราจะได้ต่อสู้กับข้าศึกในวันหลังแด่กองร้อยอีซี่ชัยชนะและคูราฮี ซึ่งเสียงการฉลองนี้ผู้กองวินเทอร์สเนี่ยก็แอบมองอยู่ห่างๆกันนะครับ สามสิบเอ็ดตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ดริวฮอลแลนด์หลังจากนั้นเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านมาอีกครึ่งเดือนนะครับกองทหารสัมพันธมิตรก็ได้เดินทางขึ้นเหนือมาอีกนิดหนึ่งและในระหว่างที่ผู้หมวดไฮลิเกอร์นั้นกำลังเดินคุยกับผู้กองวินเทอร์สอยู่นั่นเองเสียงปืนหลายนัดเนี่ยก็ได้ดังขึ้นพร้อมกับร่างของผู้หมวดไฮลิเกอร์ที่ล้มลงไปผู้กองวินเทอร์สเนี่ยได้สั่งการให้หยุดยิงในทันทีนะครับหยุดยิงหยุดยิงเดี๋ยวนี้พวกเดียวกันซึ่งในจังหวะนี้พลทหารที่เป็นคนยิงเนี่ยก็ได้วิ่งออกมาโอ้พระเจ้าผู้กองเองเหรอครับผมไม่ได้ตั้งใจซึ่งในเวลาต่อมานะครับร่างของผู้หมวดไฮลิเกอร์เนี่ยก็ได้ถูกพามาที่ค่ายและยูจีนที่เป็นเสนารักษ์เนี่ยก็ได้รีบมาที่นี่แต่โดยเร็วแล้วหลังจากนั้นนะครับผู้หมวดไฮลิเกอร์เนี่ยก็ได้ถูกส่งตัวออกไปที่หน่วยพยาบาล หลังจากนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านไปอีกสิบธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมอร์เมลอนเดอะแกรนฝรั่งเศสสองเดือนหลังจากที่ผู้หมวดไฮลิเกอร์ถูกยิงในตอนนี้กองร้อยอีซี่เนี่ยก็ได้ถูกส่งมาที่ฝรั่งเศสนะครับและผู้บังคับกองร้อยอีซี่คนใหม่ที่เข้ามาแทนผู้หมวดไฮลิเกอร์เนี่ยก็มีชื่อว่าผู้หมวดนอร์แมนไดซึ่งผู้หมวดคนใหม่นี้นะครับผมก็ได้ไปลอกข้อมูลจากช่องของครูเบนมาอีกแล้วก็คือว่าผู้หมวดนอร์แมนไดเนี่ยเขาเป็นลูกคนรวยในนิวยอร์กที่อยากจะเป็นทหารเหลือเกินนะครับรวยแค่ไหนน่ะเหรอก็พ่อเป็นถึงผู้พิพากษาแล้วก็ทั้งบ้านเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับอัญมณีด้วยในตอนแรกผู้หมวดไดเนี่ยเป็นทหารการข่าวนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนถึงได้มาเป็นผู้บังคับการกองร้อยอีซี่เฉยเลยทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการรบแต่อย่างใด ผู้กองวินเทอร์สเนี่ยก็มีท่าทีที่ไม่พอใจอย่างชัดเจนเลยนะครับเขาเนี่ยได้พูดกับผู้หมวดนิกส์ว่านายทหารที่จะสามารถยึดเหนี่ยวกองร้อยอีซี่ได้จะต้องเป็นคนที่มาจากค่ายท็อกกัวเท่านั้นซึ่งค่ายท็อกกัวที่ว่านั่นก็เป็นค่ายที่กองร้อยอีซี่ถูกฝึกมานั่นเองนะครับเนินเขาคูราฮีที่เราคุ้นเคยซึ่งในระหว่างที่กำลังคุยกันกับผู้กองนิกส์อยู่นั้นจากการเนียเนี่ยก็ได้เดินเข้าห้องมาผู้กองวินเทอร์สบอกว่า ยินดีต้อนรับกลับนะบิลที่โรงพยาบาลนะเป็นยังไงบ้างซึ่งจากาเนียเนี่ยก็บอกว่าคือว่าผมหนีออกมาจากโรงพยาบาลนะครับและผมก็มีจดหมายจากผู้หมวดไฮลิเกอร์ส่งมาถึงคุณด้วยเขาดีขึ้นแล้วแต่ก็คงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะหายดีซึ่งผู้หมวดไฮลิเกอร์นั้นเราก็เห็นจังๆเลยใช่ไหมล่ะครับว่าเขาถูกยิงแต่จากการนี้เนี่ยเราไม่เห็นเลยว่าเขาบาดเจ็บตอนไหนทำไมถึงเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลอาจจะเป็นในตอนที่หรือน่าจะเป็นวันที่ห้าตุลาคมที่กองร้อยอีซี่เข้าถล่มกองทหารเยอรมันก็เป็นได้หรือผมพลาดอะไรไปนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยการมาอยู่ที่เมอร์เมลอนเดอแกรนนี้กองร้อยอีซี่เนี่ยก็เหมือนมาพักผ่อนเพื่อรอคำสั่งนะครับความเป็นอยู่นั้นก็สุขสบายมีข้าวให้กินมีหนังให้ดูแต่แล้วในวันหนึ่งนะครับในระหว่างที่ดูหนังกันอยู่นั่นเองผู้หมวดไดก็เข้ามาแจ้งข่าวกับพวกทหารว่าตอนนี้กองกำลังที่หนึ่งและหน่วย เอส เอส Panzer ที่หกของเยอรมันบุกไปถึงที่ป่าอาเดนแล้วพวกมันได้ถล่มแนวรบของเรากองทหารราบที่ยี่สิบแปดและกองกำลังที่สี่ หมดเวลาพักแล้วทุกคนนายทหารไปรายงานตัวที่บก.ส่วนใครที่ไม่ใช่นายทหารก็ไปรายงานกับหัวหน้าของตัวเองที่กรม ซึ่งหลังจากนั้นในเวลาต่อมากองร้อยอีซี่และทหารในกองพันอื่นๆก็ได้ออกเดินทางนะครับและเป้าหมายของพวกเขาก็คือเมืองที่ชื่อว่าบาสโตนในประเทศเบลเยียมผู้พันสิงห์บอกว่าที่นี่คือบาสโตนมีถนนเข้าเจ็ดสายและออกอีกเจ็ดสายเป็นทำเลที่เหมาะมากสำหรับกองทัพเยอรมันที่จะใช้เมืองนี้เป็นจุดเชื่อมต่อกันระหว่างกองทัพได้ไอหรือนายพลไอเซนฮาวอยากมั่นใจว่าพวกเยอรมันจะใช้ถนนของเมืองบาสโตนไม่ได้เขาก็เลยให้เรามายึดเมืองนี้เอาไว้เราจะวางเป็นแนวสามเหลี่ยมรอบๆเมืองกองพันที่สองจะวางจากตะวันตกจนถึงป่านี้กองพันที่หนึ่งจะวางไปที่ทิศเหนือทางด้านซ้ายส่วนกองพันที่สามจะเป็นกองหนุนใครมีคำถามไหมผู้กองวินเทอร์สบอกว่าท่านครับเราขาดกระสุนในค่ายนะมีน้อยมากเลยคาดว่าจะไม่พอเอาได้ครับผู้พันซิงห์บอกว่าผู้กองคุณจะไปขอไปยืมหรือขโมยมาก็ได้แต่ยังไงเราก็ต้องป้องกันเมืองนี้เอาไว้เข้าใจนะซึ่งพอพูดจบแล้วผู้พันซิงห์เนี่ยก็ขึ้นรถจี๊ปออกไปเลยนะครับพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมีหิมะปกคลุมอยู่ด้วยนะดูจากสีหน้าของทหารแต่ละคนแล้วก็รู้เลยว่าหนาวมากๆซึ่งในระหว่างที่รอฟังคำสั่งอยู่นั่นเองนะครับพวกทหารที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ได้เดินผ่านหน้าพวกเขาไปจากการนี้เนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะพวกนายเดินไปผิดทางแล้วนะทางเข้าเมืองมันอยู่อีกฝั่งนะเว้ยทหารบาดเจ็บคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าพวกเยอรมันมาจากไหนก็ไม่รู้ถล่มเราซะเละเลยสภาพก็อย่างที่พวกนายเห็นนี่แหละดูเหมือนว่าที่เมืองบาสโตนนี้จะมีทหารสัมพันธมิตรปกป้องอยู่ก่อนแล้วนะครับจากการนี้และเพื่อนทหารคนอื่นๆได้เข้าไปขอกระสุนจากทหารที่บาดเจ็บซึ่งมันก็มีจำนวนไม่มากเท่าไรหรอกนะครับแต่มันก็ยังดีที่มันมีและในจังหวะนี้เองนะครับก็ได้มีผู้หมวดคนหนึ่งขับรถจี๊ปเอากระสุนและยุทโธปกรณ์มาส่งเขาเนี่ยได้พูดกับผู้กองว่า แย่หน่อยนะผู้กอง พวกเยอรมันน่ะบุกบาสโตนบ่อยมาก พวกรถถังน่ะกำลังตัดถนนมาทางใต้แล้ว ถ้าทางอีกไม่นานพวกคุณก็น่าจะถูกล้อมแล้วล่ะ ผู้กองวินเทอร์สเนี่ยได้พูดกับผู้หมวดคนนั้นไป เราเป็นพลร่มนะผู้หมวด เรามักจะถูกล้อมอยู่แล้ว ซึ่งผู้หมวดคนนี้เนี่ยก็บอกว่า โอเคครับ งั้นโชคดีนะ และหลังจากนั้นในเวลาต่อมาเมื่อทหารได้เตรียมตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาเนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปที่เมืองบาสโตน ที่ที่ซึ่งจะเป็นสนามรบอันดุเดือดใน อี พี ต่อไป กองร้อยอีซี่ได้เคลื่อนขบวนเข้าไปที่ป่าใกล้เมืองบาสโตน ซึ่งเมืองบาสโตนไม่มีทั้งปืนใหญ่และการสนับสนุนทางอากาศ ขาดแคลนทั้งอาหาร กระสุนปืนและเครื่องห่มกันหนาว การถอยกลับไม่อยู่ในความคิดของคุณ จงขุดหลุมให้ลึกและเฝ้าคอย ตำรากูราฮีของกองพันห้าศูนย์หก